คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ โหลโหลสวัสดีครับ มากลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะแอนแอนแอน <laughs> โคตรหาเลยวะสักครู่นะ ลืม กดไลค์กด stream ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ เราอยู่กับเกม Songkran Splash ค่าย PG ประเด็นคือมันมีคนรุ่นพี่ทักมาบอกว่าแบบ มึงลองเล่นเว็บนี้ให้ดูหน่อยดิ กูได้ข่าวมาว่าแม่งโกง แม่งเว็บแม่งไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ให้ผมมา1,000ให้มาเป็นหนูทดลองให้หน่อย ผมก็โอเค จัดมาเลย มันไม่ใช่เงินเราอยู่แล้วไง เราก็กล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว <laughs> ถ้าแบบเว็บมันไม่ดี กูก็คงไม่ฝืนเล่นนะเป็นเงินกูใช่ไหม ถูกไหม ขอแบบว่าลองเชิงเว็บก่อนแล้วกันนะทุกคน ว่าแบบ เว็บมันโกงจริงหรือเปล่า ค่าย PG เขาว่าค่าย PG นี่เว็บโกง ผมก็เลย ถ้ามันโกงจริงเราจะได้ชักออกทันไง ขอรอบละ5 บาท เลือกเลยก่อนแล้วกัน มันโกงเราจะได้โอเครีบออกเลย ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ไม่โดนหนักมากคนดู สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คือถ้าเว็บ คือประเด็นน่ะเคยเล่นอยู่นะ เว็บโกง เว็บผมเคยเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้วนะ ปกติ แล้วก็แบบ เคยโดนเว็บโกงเหมือนกัน ตอนแรกก็เหมือนเว็บทั่วไปเลย เล่นไปเล่นเล่นมามา ถูกหัวลิ้นพันกันวะวันนี้ <laughs> เล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันไม่แตกเลยวะ มันนู่นนี่นั่นมันเอ้ยโอ้โห478 บาทเลยวะมาถึง เฟี้ยวอยู่นะ แล้วคือแบบเล่นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่แตกเล่นไงก็ไม่แตกอะแล้วก็แบบ คือแม่ง 90% อะยังไงก็ไม่แตกอะแล้วก็มันจะมีอีกประเภทหนึ่งคือเว็บแม่งเอาเงินออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โกงแบบเนี้ยเคยเจอมากับตัวอยู่แล้วเว้ย รูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะค่าย PG นี่คือจะก็ปกติพื้นฐานทั่วไป แต่ทีนี้เรามาลองเล่นกันก่อนไงแต่ตอนนี้คือโอ้โหรู้สึกว่าจะแตกโหดมากเลยนะเนี่ย812 บาทเลยเหรอทุน 1,000 นะ แต่ผมดูออกทรงแล้วมัน ไม่น่า จะโกงหรือเปล่าทำไมมันแจกโหดจังหรือว่ามัน ไอ้นี่หรือยังไง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม มันจะแจกที่ต้นเกมก่อนแล้วมันค่อยดูดที่ตอนหลังอย่างนี้เหรออ๋อ อ๋อเข้าใจ step มันละอ๋อมันจะแจกตอนหลังงี้เหรอ <laughs> ก็ไม่แน่นะมันก็มีสิทธินะทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะมันมีความเสี่ยงของมันอยู่แล้วถูกปะ เกมอะไรครับพี่ Songkran Splash ครับผม ค่าย PG ครับอันนี้ค่าย PG มันลองเล่นดูเห็นเขาว่าเว็บมันไม่ดี ให้มันชัดเจนกันไปเลยว่าเว็บมันโกงจริงหรือเปล่านะ ดูไปพร้อมๆกันเลยมันอาจจะไปดูดผมตอนหลังก็ได้ หรืออาจจะไม่ก็ได้อาจจะเป็นเว็บแท้ก็ได้ถ้าเกิดคือตอนนี้ผมหาเว็บเล่นอยู่เหมือนกันถ้ามันเป็นเว็บแท้นี่ผมก็คงจะต้องลงเว็บนี้เลย เพราะดูจากทรงแล้วมันแตกโหดมากนะคนดู เดี๋ยวผมดูพี่จบปุ๊บมาเว็บนี้เว็บแท้ผมจะได้หาที่ลงบ้างครับโอเคจัดไปครับผมงั้นดูไปพร้อมกัน ล่าสุดคูณ9ไปแล้วนะ คือเกมนี้เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะมาลองเล่นคือแบบเข้าเว็บมาถึงปุ๊บแล้วก็สุ่มเล่นเลยกด เล่นเลยแล้วก็ตอนนี้คือยังไม่รู้รูปแบบเกมว่ามันคูณอะไรยังไง คูณ9คูณ6คูณ4คูณอะไร คือ ลักษณะเกมเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้ามันแตกเรื่อยๆมันก็จะคูณบวกขึ้นเรื่อยๆป่ะ คูณ23อ่ะถ้าแตกอีกอ้าวจบหมดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม437 บาทคนดู ทุน 1,000 นะตอนนี้มากำไรมา 2,200 แล้วนะมันเป็นไปได้เหรอมันน่าจะไม่โกงนะผมว่า <laughs> ยังผมให้เวลาแค่13 นาที14 นาทีพอเท่านั้นนะ ตอนนี้ผ่านไป4 นาทีนะทุกคนดู ยังมีวี่แววว่าจะได้กำไร อยู่นะ เว็บนี้ไม่โกงครับพี่ผมเล่นอยู่เอาเหรอ ก็ไม่รู้นะ เห็นใครแม่งบอกมาแล้วว่าไอ้คนที่มันฟังมานี่คือมันยังไง มันเล่นนี่เขาโดนโกงนี่มันเล่นยังไงหรือว่าอะไรหรือมันใส่ร้ายเว็บหรือไง ผมก็มาลองให้ดู โอ้โห550ไปแล้วทุกคนตอนนี้ สุดๆ สุดๆยังไม่มีแววว่าจะเสียเลยนะตอนนี้ เหลือจะเชื่อเลยนะ ผมว่าตอนนี้ผม50-50แล้วว่า50คือเว็บดีเว้ย อีก50คือเว็บไม่ดีเว้ย ตอนแรกก็80ก็เว็บนี้แม่งโกงหรือเปล่าวะ อันนี้50-50แล้วเพราะว่ากำไรยับเลยนะแตกกระจุยกระจายมากนะคนดู ดีจังครับไม่ต้องใช้เงินตัวเองมาลงทุน <laughs> เอาว่าคนที่เขาให้มาเขาก็อยากเล่นเนาะเขาคงจะแบบหาเว็บเล่นไงรุ่นพี่อ่ะเขาเลยให้มา1,000ลองถ้าเกิดสมมติว่าเว็บนี้มันไม่โกงไงเขาอาจจะลงเว็บนี้ไงเขาอาจจะหาเกมพวกนี้เล่นอยู่ไงคนดู แต่คือเขาไม่ได้แบบ เล่น stream หรืออะไรอย่างเงี้ยไง ไม่ได้พูดคุยกับใครอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยให้ผมมาผม stream แล้วก็แบบได้พูดคุยคนดูเผื่อแบบ กำลังจะแทงรอบนึงแล้วมีคนดูทักมาเฮ้ย แชท stream มาเฮ้ยพี่อย่าเล่นพี่เว็บนี้โกงอะไรประมาณนี้ ก็เลยให้มาลองโหแต่เขาใจถึงมากนะให้มา1,000เลยนะโหโหดจัดให้มา100กูก็เล่นได้ปะถูกปะ ไม่ใช่พี่ดู stream อยู่เรียบร้อยกูโดน <laughs> มันก็จะประมาณนั้นคนดู ผมก็ไม่รู้หรอกยังไงมาลองดูให้คนดู ว่าแบบว่าที่จ้าสะใจตอนนี้คือจะครึ่งหมื่นแล้วนะ เดิมพันรอบละ5 บาทเองนะคนดู เดี๋ยวผมจะขอคือตอนนี้ผมว่าแม่งเว็บไม่น่าโกงแล้วอะ เดิมพัน5 บาทยังได้อยู่เลยเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเดิมพันนะทุกคน พอเพิ่มเดิมพันปุ๊บแม่งแดกกูหมดเลยปั๊บอย่างเงี้ยนะ <laughs> ขอลองเพิ่มเดิมพันนะว่าแบบ มันเป็นที่ระบบมันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราให้แม่งเพิ่มเดิมพันก่อนแล้วค่อยดูดมันทีเดียวอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวผมขอกดเพิ่มเดิมพันแล้วกันกด9ครั้งแล้วผมจะขอกดเองไม่ออโต้นะทุกคนเผื่อเว็บแม่งดูดคืนจริงกูยังหลอนอยู่ไง อะไรประมาณนั้น ไอ้ถ้ามันดูดจริงฮาเลยเนี่ยกลาง stream เลยนะกูประจานจริงนะเว็บอะ เว็บอะไรครับพี่นี่เว็บ PG ครับผม ยังไม่การันตีว่าแท้หรือเปล่า แต่ไปทาง 70% 50-60% แล้วแหละ ว่าน่าจะแท้ยังไม่ถึง70ให้60ก่อน ทุน 1,000 เองครับตอนนี้ 5,300 แล้วยอด แล้วก็มีวิแววไม่มีวิแววที่จะหยุดแตกเลยนะตอนนี้แตกรัวๆเลยนะครับผม รัวๆรัวๆเลยนะครับ ไอ้ยา โอ้โหดูดิคูณ5 5.25 26 บาทยังมีวิแววที่จะไหลต่อด้วยไหลต่อด้วยคนดูคูณ13 40 520นะครึ่งหมื่นแล้วนะ โกงป่ะ เว็บนี้ไม่โกงครับ โกงจะแตกอย่างนี้เหรอครับพี่มีพูดมีหัวหอม ใช่ใช่พูดมีหัวหอม ขอเพิ่มเติมพันเลยแล้วกันนะแบบว่า10 บาทเลยแล้วกัน เพิ่มเติมพันเป็น10 บาทขอกดเองด้วยครับจัดไป แตกเลยอ่ะกดเองตาแรกก็แตกเลยเบิ้ลด้วย2ด้วยเราดูกันว่ามันจะแตกเบิ้ลคูณเท่าไหร่ กดเองรอบที่3ครับ900 3รอบ968 บาท 1,017 บาทนะเมื่อกี้แตกวายบาร์เลยนะ ขอเพิ่มทีละ5 บาทเลยแล้วกันโอ้โหไม่มีว่ะมีแต่เพิ่มทีละ10 บาทว่ะ ไปก่อนแล้วกันย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อมันดูด อะไรวะ มัน ไม่เห็นจะโกงเลยมันให้กูอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยไอคนที่มันบอกว่ามันเว็บนี้แม่งโกงมันเล่นท่าไหนวะ บ้าเปล่าวะ ไม่เห็นมันโกงเลยมันให้กูอย่างเดียวเลยนะหรือมันล่อซื้อแบบว่าวันนี้ให้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยแดกคืนเงี้ยเหรอไม่น่าจะใช่นะคนดู ให้กูเยอะด้วยนะเนี่ย คือเกมพวกนี้เล่นตาม basic คืออย่าไปเล่นเอาคืนอะแค่นั้นดีกว่า เล่นพอได้อะถ้ามันรู้สึกว่ามันเสียมากก็ควรจะออกเดินออกมาอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบ ขอเพิ่ม20ไปแล้วกันทุกคน กดเองครับผม ตลกตรงบอกว่าเว็บโกงแจกมา 6,000 กว่าบาท <laughs> ขอกดเองครับ อ้าว scatter เลยเหรอ ไม่ scatter นะ scatter นี่ฮาเลยนะ โอ้ออกวายโอเค scatter ก็กากเลย scatter มันออกยากอยู่คนดูโอ้โหเด้ง10นะเนี่ย เด้ง10นะเนี่ย เดิมพัน20 บาทเด้ง10เรียบร้อย72คูณ4โอ้โหคูณน้อยไปแล้วมันนั่นนะ รอขันลุ้นขันสวยคูณ12 120 1,400คูณ18 180หมดหน้าตัก ไปมาจะ10,000นะคนดูตอนเนี้ย จะ10,000แล้วนะ เพิ่มยอดต่อไป จะ10,000อ่ะ โอ้โหแดง10คูณน้อยเลยนะเอาแต่คูณน้อยเลยนะคูณ7 30 4,200ครับผม10,000แล้วตอนนี้ ผมคือให้เกมมันดูดเงินเราคืนไม่ทันละผมบอกเลยถ้ามันเป็นเว็บโกงยังไงก็ไม่ทัน เวลาเหลือ 3-4 นาทีถ้ามันไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าคนไหนจะเล่นนานไม่นานแสดงว่าถ้ามันจะดูดมันต้องดูดแต่ต้นเกมถูกป่ะคนดู ผมขอพูดตอนนี้ในนาทีที่10เลย เว็บ PG ไม่ใช่เว็บโกงแน่นอนเว็บแท้แน่นอน คือ แจกอย่างนี้เลยเหรอ50ยังแตกอยู่ไหมดู เบิ้ล10อีกป่ะผมไม่เบิ้ล10ขอกด50ครับผมทุน 1,000 ครับวันนี้ทุน 1,000 เองนะ เกมอะไรครับ Songkran Splash ครับผม ค่าย PG นะ การันตีมาการันตีให้คนดูว่าแบบเห็นเขาบอกว่าเว็บนี้เว็บโกงตอนนี้ผมว่าไปนะ 90% แล้วผมว่า 90% ผมไม่โกง โกงห่าอะไรทุน 1,000 แม่งให้กูมา 14,000 แล้วตอนเนี้ย กำไร 13,000 อ่ะ เอาแค่นี้กำไร 13,000 อ่ะเว็บที่ผมเล่นแม่งยังไม่แตกง่ายอย่างนี้เลย เฮ้ยเริ่มดูดกูคืนไหมเนี่ยอ๋อยังนึกว่าตกใจนึกว่าเริ่มดูดกูคืนแล้ว โอ้โห97คูณ4 390แล้วผมยังไม่มีวี่แววที่จะหยุดแตกให้นะ คูณ12นะ6โอ้ย 6,000 คูณ20คนดู 1,000ดูไอ้พวกบอกเว็บโกงมึงดูไนท์แฟนตาซีแมกกะ 7,500 บาท เว็บปลอมมึงจะแตกอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ เป็นไปได้เหรอว่าไม่น่าใช่นะ อีก2นาทีผมขอวัดที่ตรงนี้เลยแล้วกัน 1,000 บาท ผมว่ามัน ตอนนี้ผมไม่กระทบกระเทือนอะไรแล้วนะกดให้คนดูดูผมขอกดแค่3ครั้งพอ ถ้า3ในภายใน3ครั้งนี้แม่งแตกคือไม่ใช่แล้วเว็บแม่งปกติ เว็บดีด้วยเอาง่ายๆ ครั้งที่ 1,000 ไปครับครั้งที่2แม่ง ครั้งที่3โอ้โห เออย่างนี้ ครั้งที่3แตกนะรอบ 1,000 ครั้งที่3แตกนะเรากะจะเอาแค่3ครั้งเท่านั้นนะ เบิ้ลม้าอีกนะคูณ9นะ 36,000นะ ตายอย่างนี้กูตายรวยตาย เก็บโอ้ย
เย้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นี่เว็บโกงเหรอ นี่คือเว็บโกงเหรอ แตกให้กู100,000เนี่ยนะเว็บโกงอ่ะ ไอ้เหี้ยคนใน stream จะช็อกเอาดูดิดูแชทดิ เช็ดแค่ ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ผมขอการันตีแล้วกันกับ Songkran Splash PG ที่บอกว่าเว็บโกงเว็บนู่นเว็บนี่ดูดตรงดูดตังวันนี้ผมขอเปลี่ยนทัศนคติไปเลยนะครับ 100% เว็บ PG เว็บแท้ครับไม่ใช่เว็บโกงแค่นั้นรู้เรื่อง